สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีชาวโซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิปลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า สรุปคำพูด คุณน้าแต่ ล่าสุดไลฟ์สด พูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน ที่คุณน้าแต่ออกมาโพสต์คลิปว่า ใครมาหาเรื่องตอนตีหนึ่ง ซึ่งในคลิปที่ผมตัดมาจะมีอยู่สองพอร์ต สำคัญสำคัญ ที่คุณแต่พูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะฮะ ท่านผู้ชม พอร์ตหนึ่ง คุณน้าแต่ เล่าในคลิปว่า เมื่อวานมีคนเมามากวน น้าฝนก็ได้โทรมาบอกคุณน้าแต่ เวลาประมาณตีหนึ่ง น้าแต่ก็เลยรีบเข้ามา พอร์ตสอง คุณน้าแต่เล่าว่า ตอนไลฟ์สดเมื่อคืน มีคนขับรถมอเตอร์ไซค์วนไปวนมา ซึ่งไม่ใช่คอนเทนต์ของตน และมีคนโทรมาบอกคุณน้าแต่ว่า จะมีคนไปกวน ย้ำ เพราะเหตุผลอะไร ตนถึงอยากให้ทุกคนได้ติดตามคดีนี้
วันก็มีคนเมามากวน มีคนเมามากวน ก็เลย น้องก็เลยโทรโทรมาหานะครับ น้องก็เลยโทรน้องฝนนะครับ น้องฝนก็เลยโทรมา โทรมาตอนประมาณตีหนึ่งนี่แหละครับ ประมาณตีหนึ่งนี่แหละ ผมก็เลย ผมก็เลยเอ่อรีบเข้ามานะครับ ก็เลยรีบเข้ามา เออคือเมื่อคืนนี้ไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดก็จะมีมอเตอร์ไซค์ขี่วนไปวนมาอยู่แล้วนะครับ อืม คือหลังๆหลังๆมาเนี่ย เอ่อ ก็จะมีคนขับมอเตอร์ไซค์วนไปวนมา อันนี้ อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะ ไม่ได้ใช่ ไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ ไม่ใช่คอนเทนต์ คือมันมี มันมีคน มันมีคนเขาบอกมาแล้วว่าจะมีคนไปกวนนะครับ จะมีคนไปกวน เขาก็โทรมาบอกนะครับ แต่ว่าเมื่อคืน เมื่อคืนเนี่ยผมไลฟ์สดไปสักพักหนึ่งอ่ะ ก็ ก็มีเสียงมอเตอร์ไซค์มาอีกแหละนะครับ ผมก็ ผมก็เลยแบบจะไลฟ์สดต่อหรือเปล่านะครับ สิ่งหนึ่งที่ อยากจะให้ทุกท่านอยากจะให้ทุกท่าน ติดตามคดีนี้เพราะอะไร คนเรานะครับไอ้พวกขี้แพ้ชวนตีนะเออ <laughs> ไอ้พวกขี้แพ้ชวนตีกลัวนะ พวกนี้มันกลัวมันกลัวอะไรพวกนี้มันกลัวมันกลัวความจริง กลัวความจริงมันจะเปิดเผยนะครับ
และป้ายานยังได้มีการโพสต์ข้อความต่อนะคะ โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ฝากตามข่าวกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้ชิงหมาเกิดตัวไหนมันใช้อภิสิทธิ์ รังแกประชาชน ต่อให้เป็นเจ้าเมืองไหนเมืองมโนนาคาหรืออย่างไร อียานจะลากคอมันไปรับกรรม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ขอบคุณคุณป้า และทีมทนายความทุกท่าน ช่วยให้ความยุติธรรมแก่สังคมเป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นห่วงความปลอดภัยของน้าแต่จัง น้าแต่ไร้แล้วไปฟังกัน สรุป มีคนเมาเข้ามากวนน้องสาวน้องสาวโทรมาหาเลยรีบกลับมาดู ไม่มีอะไรนะครับปลอดภัยดีทุกคน เรื่องป้าถอนก็ยังไม่เคลียร์ให้ชัดเจนว่าขับรถปาดหน้าเขาหรือเปล่า จนมาถึงลูกชายย่าอาหิบุกไปบ้านป้าถอนอีกกกกอกวุ่นไปหมดชาวบ้านที่เคยดีกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน อยู่กันแบบมอมอแม่แม่ ต้องมาทะเลาะกันแตกกันเป็นสองฝ่ายพื้นที่หมู่บ้านก็แยกกัน เขตฉันเขตเธออย่าแย้มเหยียบเข้ามา คนนอกหมู่บ้าน เข้ามาตั้งหมู่บ้าน ของตัวเองขึ้นมาทำมาหากินบางคนก็กลางทำคิดแซะแขวะชาวบ้านตลอด หมู่บ้านเล็กๆเหมือนภูเขาไฟที่รอวันประทุ เพราะ คนคนเดียวทำให้อีกหลายคนมากมายเขาวุ่นวาย จัดไปครับป้า เหมือนมีคนเมาไปก่อกวน ที่บ้าน เลยตามนะแต่ แต่ช่วงนี้ ที่เถียงนาก็มีมอไซค์วิ่งผิดปกติช่วงมีการไร้ น่าจะมีตำรวจซุ่มคอยตะคุบไอ้พวกนี้นะคะ จะได้สืบกันไปเลยว่าใครอะไรยังไง ถ้าใช่ก็ดำเนินคดีกันไปตามกฎหมาย บางทีอาจได้ตัวใหญ่ด้วย ไอ้พวกหมาลอบกัดเดรัจฉานเก่งกันจริงๆไอ้เรื่องเชียเชีย เซฟน้าแต่นะคะ ถอนประกันมันไว้ก่อนดีไหม เอาเรื่องเลย ก่อนที่น้าแต่จะเป็นอะไรไปหา พวกไปซุ่มดูไหม เอาตอนน้าแต่ไร้สดนี่แหละ ตัดไฟแต่ต้นลม ถอนประกันถอนประกันเลยจ้าเรามาต่อกันที่ทางเพจ เราเชียร์อัจฉริยะนักสู้เพื่อประชาชนได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจโดยมีข้อความว่า ศึกสายเลือดน้าแต่ วี เอส ชัยพล ช่วงเวลานี้น้าแต่กับชัยพล ถ้าเปรียบเป็นนักมวยก็ถือว่าเป็นมวยคู่เอกชกระดับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณเรตติ้งกระฉูดเป็นมวยที่ถูกคู่คนดูถูกใจ มุมแดงน้าแต่ สไตล์การชกถือว่าไม่ธรรมดา ออกหมัด เย็บหลอกล่อ เตะล่างต่อยบน ถือว่าเป็นมวยเชิงมวยฝีมือเผลอเมื่อไหร่ฟันศอกร่วงทันที เพราะสิ่งที่น้าแต่ไร้สดแต่ละวันนั้นเหมือนคมหอกคมดาบที่ทิ่มแทงเข้าไป ในลิ้นปี่ ของจำเลยคดีเจตนาฆ่าเด็กตายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคืนช่วงหนึ่งนาฬิกาหรือตีหนึ่งจึงเกิดเหตุการณ์ข่มขู่น้าแต่เกิดขึ้น ถ้าเป็นคำสั่งของจำเลยให้ทำแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่โง่เขลามาก มุมน้ำเงินชัยพล สไตล์การชกของเขาเป็นมวยที่ขี้เกียจซ้อม แอคอาร์ตเป็นที่หนึ่ง ชอบแสดงท่าหน้าหมั่นไส้ อวดอ้างว่าตัวเองเก่ง ที่สำคัญชอบชกใต้เข็มขัดเป็นประจำฮ่าฮ่าฮ่า คนอย่างชัยพล เจอมวยฝีมืออย่างน้าแต่ ทักแดงดักเตะ ดักเข่าเอาทุกทาง ถึงกับไปไม่เป็น สิ่งที่น้าแต่ออกมาไร้สด และเปิดเผยถือว่าเป็นประโยชน์กับรูปคดีของน้องชมพู่นะคะ เพราะน้าแต่ คือคนที่ใกล้ชิดอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ออกมาเปิดให้หมดเลยค่ะเท่าที่จะเปิดได้ แฮชแท็กเซฟน้าแต่